สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมากินอาหารเช้านำกันค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่าคนบัลแกเรียเขากินอีหยังเป็นอาหารเช้านะคะ
Yes, we're going to do because we have straws to, to drink. We need waiting for, for my friend to come here and drink teas when, when the tea's running up.
โอเค Where is Evelyn? โอ้โอเอเวลินมากินข้าวเร็วค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องอาหารตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมอันนี้กันละค่ะ ปลาท่องโก๋บัลแกเรียนะคะ โอ้เตาอบ วูเมนูนี้น่าทานมากเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ที่เห็นนี่บ่แม่นไก่เด้อค่ะ <laughs> อันนี้เป็นอ่าสิเอิ้นว่าปลาท่องโก๋บ้านเฮาก็ได้ค่ะ อันเขาสิเอามากินกับอันเนี่ยค่ะ มันสิเป็นคือปลาท่องโก๋บ้านเฮานั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเขาสิกินกับอันน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งบ้านเขานี่ของแท้เด้อค่ะพี่น้อง อืมรสชาตินี่คือปลาท่องโก๋นี่แหละ <laughs> น้ำผึ้งอันนี้นะของแท้เด้อค่ะพี่น้อง ส่วนมากประเทศบัลแกเรียนี่น้ำผึ้งเขานี่สิแซ่บแฮงค่ะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นอันขนมปังชุบไข่แล้วก็เอามาทอดก็กินคือกันนี่แหละค่ะ เอามากินกับอัน กับอันแยมหรือว่าอัน
Shell.
น้ำผึ้งอะนะคะ
Shell.
อืมแซ่บค่ะพี่น้อง
Shell. Shell. Shell.
ค่ะพี่น้องจะบอกว่าไม้อันนี้นี่ เขาสิเก็บเอาไว้เผายามหนาวค่ะ เพราะว่ายามหนาวเขาสิหนาวแรงเขาสิอันเอาไว้เผา มันสิเป็นเครื่องฮีตเตอร์แบบรุ่นเก่าน่ะนะนะคะ เป็นฮีตเตอร์แบบรุ่นเก่าค่ะพี่น้อง มันสิมันสิบ่แม่นแบบใช้ไฟฟ้าเนาะอดัมกับเอมิลินไปไหนครับอ่ะ let's go
Flowers is for you.
โอเค มาเอเวลิน มา
And then flowers is for me. Very
พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้กะอ่าบ่ายในจักหน่อยเลยค่ะบ่ายสามเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาเด็กน้อยไปอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะสระว่ายน้ำสวยๆที่โรงแรมมาเร็วอาดัมปะ let's go อ่ะเดินไปเลยครับ ทางนี้เลยครับ
There!
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
There.
ต้นแตงนะเนี่ย cucumber นะเนี่ย
Wow, cucumber, so yummy.
Cucumber เห็นไหมเนี่ย small one เห็นไหม
Can we eat it?
Not yet
Only, only when they get red?
<laughs> ข้างบน องุ่น
Mommy, they have poison things.
โอ้มาดูอดัมอดัมอดัมมาดู tomato เห็นไหมเนี่ย tomato เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
Tomato.
Tomato
Tomato.
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม tomato อ่ะ
You can pick tomato only when they come to. They're not ready.
Not yet Not yet เห็นไหม
Mama,
เย้อันนี้อันนี้อัน นี้
can we eat it?
เธอไม่กินไม่ใช่หรอ
No, tomato is for everyone.
<laughs> เอวาลิน
Ah!
มา let's go
Look at this, Mom. Look at this. If you, if you catch, uh, if you catch some, if, if you catch tomato,
อ่า ฮะ อ่าฮะ
Mommy, if you catch this.
มา มา let's go อ่ะ คิตตี้เฮ้ยเหนื่อยค่ะ ระหว่างทาง <laughs> จะเดินขึ้นไปสระว่ายน้ำกันค่ะ โอเค
Go up there.
อ่าฮะไป let's go
Look like
โอ้ย
hole. But, but I don't want to step in the hole. And if I step on the hole,
ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาถึงโซนของสระว่ายน้ำของโรงแรมแล้วนะคะ เดินมาขึ้นเขา เหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยค่ะ
You're tired, Mommy.
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็อยู่บนสระว่ายน้ำของโรงแรมแล้วนะคะอ่าก็สิเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม แต่ว่าสิอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ บรรยากาศงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวชมไปนำกันนะคะ บรรยากาศอยู่บนเทือกเขาเนาะ มองเห็นวิวต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่มักแฮงนะคะ คืออันตรงอันหลังคากำแพงไงล่ะคะเอ๊ะ
Mm.
อร่อยไหม
Mm.
<laughs> เอวิน อร่อยไหมคะแซ่บไหม
Yes.
โอเค
We have to sit outside.
อือฮึ หอยแมงภู่บ้านเขาแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง คิดฮอดน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาซิวทอดบ้านเขาค่ะ
Mm-mm. No. No.
แซ่บค่ะพี่น้อง
No.
ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งค่ะ อยู่ Bulgaria นะคะ เดี๋ยวเรากำลังสิย่างไปกินข้าวแลงกันค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ร่มรื่นค่ะ พระอาทิตย์ก็บ่ทันได้ตกดินอยู่เดะค่ะ <laughs> ก็สิคล้ายๆอังกฤษน่ะนะคะ เพราะว่าก็อยู่แถบยุโรปเนาะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ หลังจากที่เราพาเด็กน้อยไปว่ายน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็สิมากินข้าวแลงค่ะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าคน Bulgaria เขากินอิหยังเป็นข้าวแลงกันค่ะ อดัม อร่อยไหมกินข้าวน่ะ
Yeah.
เธอชอบพิซซ่านี่ใช่ไหม
Yeah.
โอเค
But this one,
ส่วนอันนี้ก็
no.
ส่วนอันนี้ก็สิเป็นอัน
That was for me.
ชีสสีเหลืองค่ะ เขาเอามาย่าง เอามาทอดแล้วก็ย่าง ส่วนอันนี้ก็สิเป็นสลัด สลัดบ้านเขานะคะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นนั่นบาร์บีคิว เนื้อ เนื้อหมักนั่นน่ะเนาะ
Take a picture, Mommy. I'm gonna take a picture.
ค่ะพี่น้อง สลัดเนี่ยก็สิมีไอ้มะเขือเทศ อุ๊บ พู้นน่ะ อันผึ้งก็มาตอม <laughs> สลัดก็สิมีบักเขือเทศ มีชีสสีขาว ชีสสีเหลือง มีหอมหัวใหญ่ มีอันหยังเกาะเขาเอิ้นแฮมอะค่ะ แล้วก็อันเห็ดดองค่ะ เห็ดสีขาวขาว ก็สิมีบักแตงค่ะ เอาง่ายง่ายว่าอาหารไอ้สลัดละ แล้วก็สิใบผักชี อาหารไอ้สลัดบ้านเขาหลักหลักก็สิมีบักแตงกับอัน
Go in the city,
บักเขือเทศนั่นล่ะค่ะ สิมีอันบักพริกดองนำค่ะพี่น้อง
oh, oh, city, in the night.
พริกดองเนาะ พริกดอง อันนี้ก็สิ อันนี้ก็สิเป็นชีส ชีสอันเอาไปอัน เอาไปทอดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเนื้อเนาะ ค่ะ คน Bulgaria เขาก็สิกินจั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> โอเค อันเมนูสุดท้ายเนี่ยก็สิเป็นอันซี่โครงหมูอันย่างค่ะพี่น้องก็ธรรมดาธรรมดานี่แหละเนาะแต่ว่าเขาสิกินกับอันบักนาวแล้วก็น้ำซอสเขาก็สิบ่เผ็ดค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ซอสมะเขือเทศเนาะ <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วก็มาออกกำลังกายบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง จบแล้วใช่ไหม อุ๊ปซี่ อ่ะ พอแล้วพอแล้ว